ครับผมสวัสดีครับ แม่มื้อนี้ก็มาหากันเนาะนี่ ฝนลงแรงๆใหม่ๆ เพราะว่านั่นละมาหาเหยื่อก่อน มื้อนี้ก็บ่ได้ทักทายมันใดดอกฝนมันแห้งเดี๋ยวสิหาไต่เขียดไต่นาก่อนเนาะเดี๋ยวจังว่ากัน มื้อนี้หาเหยื่อก่อนหยุด3มื้อ มื้อนี้มื้อเสาร์มื้ออาทิตย์เฮ็ดงานวันจันทร์จักสิหยุดต่อบ่เนาะเดี๋ยวจังว่ากัน
Okay.
ว้าว ครับผม นี่ก็ หลังจากไต่เขียดมาเรียบร้อยแล้วก็ หิวข้าวกัน อยาก ฝนตกพร้อมเดี๋ยวจังหน่อยยังจังไปอีก เดี๋ยวให้ฝนซาจังหน่อย เม็ดมันหลายบดโอ้แต่ว่าได้เขียดมาหลายเด้อโตมันใหญ่เอง แต่บ่ไหวหิว หยุดก่อน ฝนลงแห้งครับดินจืดหมดเดี๋ยว มารอบนี้ก็ ขอกินก่อนเนาะ
Okay.
คือเก่า แต่มื้อนี้เปลี่ยนสีเด้สิ้นเดือน ว้ายแต่สีขาวสีทองพุ่นล่ะเบิ่งเด้อ
Wow.
โอ้ย แห้งแห้งกว่าสีขาวอีก มื้อนี้น้องชายบ่อยู่ติดธุระ บ่แม่นไปกับบักไปกับมันบักประยุทธ์แล้วบ่ เขาไล่ถิ่มมาจากโรงงานแล้วบ่จักเด้อ อีก2มื้อบ่เห็นมันบ่พ้อมันก็ เฮ็ดบุญเฮ็ด ตักข้าวบุญให้มันโลด อะ เดี๋ยวกินกันไหม เดี๋ยวไปติดตามตอนที่เรากินแล้วเราไป
Okay.
A few moments later.
จากโมงจากย่างแบบ เบิ่งแล้วเด้อ ว้ายได้เวลาแล้วตัวอ้าว นะครับเดี๋ยว สิไปใส่เบ็ดแล้วบัดนี้ หลังจากฝน มันหยุดแล้วล่ะ
ได้เขียดมาเบิ่งใกล้ๆนะ
โอ้เขียด เบิ่งดิล่ะพี่น้องเอ้ย แม่งเขียดไทบ้านเพิ่น แม่งมีแต่โตใหญ่ๆปันนา
เขียดเขียดประเทศใด
โอ้
ประเทศอยุธยาบ่
ประเทศหยังประเทศประยุทธ์นี่ล่ะ แม่เมื่อ เพื่อนเหี้ย เดี๋ยว ก่อนสิเว้าโอ้ยเว้ามาละศูนย์ เอาละเดี๋ยว จังว่าจังไปเดี๋ยว มันสิดึกเลยนะ ฝนก็ลงตากฝนมากหัน หัวเปียกเบิดไปนี่ เดี๋ยวผมจะไปใส่ต่ออีกจังหน่อยล่ะมันยังอีกบ่กี่หลังดอกมันก็ใส่ก่อนนั้นนั่นล่ะ เดี๋ยวแก้หนาวก่อนจังหน่อย เริ่มถือฝนถือหยังมันก็นะมันก็ป่วงๆจังหน่อยล่ะ อันนี้บ่แม่นเด้นี่ สะทิมโลดผู้ใดมาแกล้งตัว น้ำสีทอง
ว่า
เอ้ย
สิ้นเดือน
เหล้า
สิ้นเดือนกินของดีแท้
โอ้ยธรรมดาละ บ่น่าเลย กลางเดือนยังยืมเจ้าไม้เด้อคนไทยผู้ใดก็ได้ เดี๋ยวว่าเด้อมาเวลา ครับพี่น้องมาเดี๋ยวไปแก้หนาวจังหน่อยแล้วไปพิสัยกัน เดี๋ยวว่าสิได้บ่ได้จักแต้มมือนี้ก็ มันก็รุ่นเอา มือนี้น้องชายบ่อยู่บ่มีผู้เถียง มันก็เหงาๆจังหน่อยละแต่มันก็ดีละมันบ่อยู่ก็ดีละบ่เปลียงวันใด ครับผมไปจวด ไปไปเด็ก นี่มาเบิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวเครียดมื้อนี้ พี่บ้าตกติด มันตกปลา แต้มเลยพี่น้องแล้ว ว้าว เบิ่งครับปลากดครับโตบักใหญ่ครับผม
โอ้ มา
ผมเป็นปลาธรรมดาครับ
ผีบ้าได้ปลากด
ครับผม ติดปลาบ่คือชาวบ้านครับผมนี่นำเสนอครับ
เอ้ย
มือแรกผมได้ปลาบู มือที่สอง ผมได้ปลาซอเกอร์ หรือปลาเทศบาล มือที่สาม นี่ล่ะ
ปลดปลดปลด
ปลากด
โอ้ เข้ามาหาเบ็ดปลาค่อยังมาเดี๋ยวก็ปลาบูเดี๋ยวก็ปลากด
ก็แม่นคนบาปเลยครับ คนหมานครับ
Okay.
นี่ปลากดยังเขากินเขียดวะ
เป็นไง นั่นมันอยากเขา
โอ้ ไว้ มาตรฐาน
ว่างหันนั่นปลากดแม่นบ่เนี่ยนี่บ่ได้เตรียม ไอ้เลย ปลานิล กูซิดปลาคอกูบ่แม่นซิดปลานิลกูตาย มึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
อื้อหือ
ไอ้เหี้ยกูจะเอาปลาคอ ปลาคอไงอ่ะ นี่นะครับนี่เป็นพยานนะครับนี่ นี่เขียดผม เหลือใจ
ได้แต่ปลา
นี่ อีกจังน้อยก็รุดแล้วเนี่ยเบิ่งเด้อ
ได้แต่ปลาแปลกๆเนาะ เอาเงี้ยเขียดมาหาปลาค่อ
โอ้ย
มีแต่ผีบ้าบ่ปลากดกับปลา นิลปลาบูไปสั่น
มันธรรมดา ของชีวิตที่โลกแปลกปาง
อีก
มึงเป็นยังไงบักตองเป็นยังไง จือบ่มึงเบิ่งจือ
อีกหน่อยคือสิได้ฮอดปลาวาฬบ่
วายบ่เหลือแล้วหมอเด้
อธิบาย
ว้ายพี่น้อง หลังจากที่เฮาปลาแล้วนี่มีแต้มนี่ นี่
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
โอ้ตาย
ระวังมันไหนนั่นเด้อ ของหญ้าเด้อ
โอ้ อันนี้คือเห็นนะครับนี่อีกหนึ่งแต้มครับ คืนค่ำคืนนี้ ไปละถึง ไปละถึง
โอ้ใส่พอได้อยู่ แต้มแรกปลาค่อป่ะ
แต้มแรกก็พอแล้วครับ อยากเอาปลาคืนอยู่ แต่มันพันไปเบิดเหรอ แน่นอน สูตรไทยบ้านต้องโยนขึ้นบกก่อนเฮ้ยล่ะ ธรรมดาครับผมคนหมานนะครับต่อครับ อ๋อเป็นยังไงล่ะประยุทธ์บักเพื่อนเฮีย หนึ่งแต้ม ในเวลานี้ก็ ตี อะไรก็ ตีแล้วตีสามแล้ว ข้างน้อยล่ะ นี่เขียดเท่าก็ยังว่าตายเห็นบ่นี่ สูตรไทยบ้านเพิ่น แต่เขียดเล่าไทยบ้านเพิ่นใหญ่อีหลี เขตนี่ประเทศอยุธยา ครับผม มา ย้ำกู้เบสย้ำเช่าแล้ว ก็ อย่างที่เห็นในมือนี่แหละ แต่มันหายมันบ่ทันเมื่อคืนฝนตกหลายโพด นี่อีกขั้นหนึ่งเอาบ่ทัน เนี่ย ไปบ่ทันละ หมดเวลาละต้องกู้กลับไปก่อน เดี๋ยวไปดูอีก ข้างในอีกจังหน่อย โอ้ย เป็นยัง การนามาไหม บรรยากาศยามเช้าครับ ไทยบ้านด้วยจังหวัดอยุธยา แน่นอน
บ้านยังตำบลยัง
โอ้โห
จำได้มั้ย
ตำบล อำเภอ อาบูดาบี
ไปเก็บเบ็ด
ตำบลอาหรับเอมิเรตส์ มาเบิ้งแต้มต่อไป ได้ปะเนาะ ป๊อด ผู้ใดฮู้บอกผมหน่อยเด้อ ใต้คอมเมนต์เลย เป็นหยัง เขียดข่อย คือเหลืออย่างละครึ่งตัวเนี่ยบอกเลยเด้อ เป็นหยังมันกิน
ไหนมันใกล้ๆ
นั่นเนี่ย หรือเป็นจังไดผมเฮ็ดผิดจังได บอกผมแหน่ ผมบ่เข้าใจ บ่เข้าใจตั้งแต่ ได้ปรากฏแล้วล่ะ มันงึดใจหลาย ว่าเป็นหยัง เช้าๆก็เสียงดังเล็กน้อยแหละ พอผมขึ้นนอนบ่ค่อยอิ่ม หรือเรียกง่ายๆว่ายังไม่นอน ไป
A few moments later. A few moments later.
ครับ นี่ ผลงานเมื่อคืนเนี่ย ได้ทำนี่แหละ ครับ พออยู่พอกินอยู่ ดีก็ไปซื้อเขากิน แต่ว่าค่าน้ำมันก็ แพงกว่าหลายนะ เบิ่งทรงแล้ว ลดๆ แหน่เด้อ หัวหน้าเด้อ หยุดเพี้ยน ได้ยินไหม อันนี้ ส้มตำนะ เดี๋ยว กินได้อยู่ปะเนี่ย กินได้แล้ว นะ โอ้ ปลานิลตัวใหญ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งพุงอะ ของแท้ครับผม เหยื่อเขียด นำเสนอเหยื่อเขียดอย่างเดียวครับ ปลากาย เอ้ย ปลากด นี่ครับ ก็เหยื่อเขียดอีกแล้วครับผม นะ มีหลักฐานอยู่ในคลิป เข้าไปเบิ่งกันเด้อ ยกเว้นแต่ปลาบูกับปลาช็อกเกอร์นี่แหละ ยังบ่ทันได้อยู่ นี่สดๆ เลยนะ
เผาอ่ะ
โอ้ มา มา พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ เดี๋ยว ก่อนเชียวนะ โอ้โห แน่นๆ ยัง แน่นเปี้ยะ เชื่อผมดิ เหยื่อเขียดพี่ เหยื่อเขียด
เทเหล้าขาวใส่แก้วเยอะเตียนะ
โอ้โห เนี่ยพี่ สุดยอดแล้ว เยติ
คือสิโหดแท้ เอาดำให้เบิดด้วยเนาะ
ของแท้เด้
โอ้ ของแท้ดีว่ะ
มา อย่าห่าง ไป ไป จวดได้พี่น้อง มื้อนี้ก็ปิดคลิปส่ำนี้ล่ะ ครับผม สวัสดีครับ
โอเค